ลูกศิษย์ตะลึง พระเกจิชื่อดังนั่งสมาธิละสังขาร เลขอายุเลขพศ เลขพรรษาเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาชาวบ้านแล้วก็ลูกศิษย์นะคะ ตะลึง พระเกจิชื่อดัง ละสังขารด้วยท่านั่งนะคะ แห่อาลัย ในขณะที่คอหวยแห่ซื้อเลขอายุเลขพรรษาเลขที่เกี่ยวข้องกับท่านเกลี้ยงแผงเลยนะคะ เกจิชื่อดังวัดโพธิ์ทอง ได้นั่งสมาธิละสังขารนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาแห่กราบไหว้นะคะ เชื่อเป็นบุญบารมีของท่านนะคะ เผยท่านเป็นพระที่เคร่งพระวินัยมุ่งมั่นเผยแผ่ธรรมะสอนให้ใช้สติแก้ปัญหา ตั้งสัจจะไม่รับตำแหน่งใดๆ ชาวบ้านนะคะก็ เศร้าเลยนะคะ ที่วัดโพธิ์ทองบ้านยาง ตำบลบ้านยาง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ศิษยานุศิษย์แล้วก็ชาวบ้านนะคะ เดินทางมากราบไหว้สรีระสังขารแสดงความอาลัย พระครูใบฎีกาไพฑูรย์ จิตปุญโญอายุท่านนะคะ แปดสิบเก้า ปีนะคะ หลังละสังขารอย่างสงบในท่านั่งสมาธิกรรมฐานบนเก้าอี้ภายในกุฏิเมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันนี้นะคะ คือวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยต่างเชื่อว่าหลวงพ่อไพฑูรย์ละสังขารในท่านั่งสมาธิเป็นสิ่งอัศจรรย์ และเป็นผู้ที่มีบุญเนื่องจากท่าน ไม่เคยมีประวัติเจ็บป่วยถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลแต่อย่างใดนะคะ แม้ท่านจะอายุ แปดสิบเก้า ปีแล้วก็ตามนะคะ ท่านไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยเลยนะคะ พระครูปทุมธรรมานุรักษ์เจ้าอาวาสวัดหนองบัวทอง รองเจ้าคณะอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะ บอกว่าหลวงพ่อไพฑูรย์ท่านเป็นพระที่เคร่งในพระวินัย สันโดษขยันทำตัวเรียบง่าย โดยท่านจะตื่นมาตอนตีสี่มาปัดกวาดเช็ดถูกุฏิเอง แม้แต่พระไตรจีวรที่ท่านห่มก็จะซักเองทำเอง ไม่ได้รบกวนใคร ส่วนที่ท่านละสังขารด้วยท่านั่งสมาธิกรรมฐาน ท่านบอกว่าท่านก็เพิ่งเห็นกับตานะคะ และก็เชื่อว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ ซึ่งท่านละสังขารแบบสงบไม่ทุกข์ทรมานนะคะ ด้านพระอธิการบุญร่วมกัญญาณธรรมนะคะ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทองบ้านยางเปิดเผยว่าเมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโยมอุปถากนำภัตตาหาร มาถวายหลวงพ่อที่วัดจึงได้ ให้พระในวัดไปเรียกท่านที่กุฏิแต่ก็ไม่ได้มีเสียงตอบรับ ประตูด้านหน้ายังล็อกเอาไว้ พระที่ไปเรียกจึงส่องดูทางหน้าต่างก็เห็นหลวงพ่อนั่งอยู่บนเก้าอี้ด้วยความเป็นห่วง จึงไปตามพระในวัดอีกหลายรูปมาช่วยกันตัดเหล็ก ดัดด้านหน้าเข้าไปนะคะ เพราะว่าวัดต่างจังหวัดจะมี เหล็กดัดนะนะคะ ก็พบหลวงพ่อนั่งมรณะอยู่บนเก้าอี้ในท่านั่งสมาธิ จึงแจ้งให้ตำรวจและก็แพทย์มาตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไป โดยพระอธิการบุญร่วมนะคะ ท่านบอกว่าพระและก็ญาติโยมไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต แต่ประหลาดใจที่หลวงพ่อละสังขารในท่านั่งสมาธิ เชื่อว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากกว่า และเชื่อว่าหลวงพ่อเป็นผู้ที่มีบุญ เพราะที่ผ่านมาไม่เคยเจ็บป่วยถึงต้องเข้า รักษาตัวที่โรงพยาบาล ท่านเป็นพระที่เคร่งในพระธรรมวินัยมาตลอด ปฏิบัติตัวอย่างสมถะเรียบง่าย ไม่เคยรับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้น และท่านเคยสั่งเสียไว้ว่าถ้าท่านมรณภาพไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก ทำแบบเรียบง่ายให้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพสามวันสามคืน ก็เผาแบบง่ายๆ นี่เลยนะคะ เป็นการสั่งเสียของเกจิชื่อดังนะคะ ด้านชาวบ้านนะคะ คือนางละมุนอายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะคะ บอกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า รู้สึกเสียใจที่หลวงพ่อท่านมรณภาพ เหมือนกับหมดที่พึ่งทางใจ เพราะที่ผ่านมาเวลามีเรื่องทุกข์ใจ จะมากราบไหว้ท่านก็จะสอนให้ใช้สติเคารพและก็ศรัทธาหลวงพ่อมาก เชื่อว่าหลวงพ่อเป็นผู้ที่มีบุญและก็หาได้ยากมากในคนเรา และหลวงพ่อไม่เคยเจ็บป่วยเลย และที่สำคัญ หลวงพ่อท่านอายุมากขนาดนี้ไม่เคยเป็นภาระให้ใคร ทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองทุกอย่าง ท่านไม่หวังลาภยศตำแหน่งอะไรเลย หลวงพ่อตั้งสัจจะไว้ว่าจะไม่รับตำแหน่งใดๆ ถึงแม้ท่านจะเป็นพระลูกวัด แต่พระผู้ใหญ่ก็ให้ความเคารพนับถือ อย่างไรก็ดีนะคะ หลังศิษยานุศิษย์และญาติโยมที่ทราบข่าวนะคะ ต่างแห่มา กราบไหว้สรีระของหลวงพ่อไพฑูรย์เป็นจำนวนมากนะคะ และบรรดาคอหวยนะคะ แห่ซื้อเลขลอตเตอรี่นะคะ เลขอายุเลขปีพศเกิดเลขวันมรณภาพ ของหลวงพ่อไพฑูรย์เกลี้ยงแผงเลยนะคะ เพราะเชื่อว่าเลขมงคลของหลวงพ่อจะให้โชคกับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ